สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนนะครับผม พวกเรากลุ่มกรวิชกุ๊บกุ๊บกู ในวันนี้กลุ่มของพวกเราจะนำพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโปรเจกต์ Healthcare AI System Design ของกลุ่มพวกเรานั่นเองครับ โดยกลุ่มของพวกเรานะครับ จัดทำโปรเจกต์ในรูปแบบของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Personality Check นั่นเองครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่จะตรวจจับลักษณะท่าทางของผู้ใช้ในอิริยาบถต่างๆ และนำมาประเมินผ่านระบบ AI เพื่อหาว่าผู้ใช้นั้น มีท่าทางจัดอยู่ในท่าทางที่ถูกต้องหรือไม่นั่นเองครับ ซึ่งที่มาหรือว่า pain point ของโปรเจกต์นี้นะครับ เกิดมาจากการที่ในปัจจุบันนั้น คนส่วนมากโดยเฉพาะในวัยเรียนหรือวัยทำงานเนี่ย จะต้องนั่งเรียนหรือนั่งทำงานในท่าทางเดิมเป็นเวลานานๆ ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดภาวะบุคลิกภาพที่ผิดแปลกไป หรือว่าบุคลิกภาพที่ไม่ดีนั่นเองครับ ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดความไม่มั่นใจในการเข้าสังคม เช่น อาการหลังค่อม อาการไหล่ห่อ หรือว่าอาการคอยื่นนะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้ทั้งทางร่างกายและจิตใจได้ในอนาคตครับผม
ในส่วนของ Architecture Design เราจะให้ Developer ทำการ Coding ในส่วนของ Application Personality Check และ AI Motion Tracking โดยใช้ OpenCV และทำการ Set up Default Personality Data จะให้ User ทำการ Input ค่าไปยัง Application Personality Check ถัดมาจะเป็นส่วนของ Score Management System และทำการ Output ค่าออกมา ในส่วนของ Model Design เราจะให้ User Input ค่าไปยัง Application Personality Check จากนั้นจะทำการสแกนทำการเข้าสู่ของ AI Motion Tracking จากนั้นจะนำค่า Default Data เข้าสู่ Motion Tracking จากนั้น ทำการ Input ค่าไปยัง Score Management System และค่า Output ออกมา ในส่วนของ App Management จะทำการตรวจจับตำแหน่งบนร่างกาย ถ้าตำแหน่งบนร่างกายตรงกับตำแหน่งที่ถูกกำหนด ถ้าใช่ทำการประมวลบุคลิก และแสดงผลการตรวจสอบ ถ้าไม่จะวนกลับไปตรวจสอบตำแหน่งบนร่างกายใหม่ ในส่วนของ Scope Score Management คำนวณสกอร์จาก Tracking บนร่างกาย บุคลิก อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดหรือไม่ ถ้าปกติจะแสดงหน้าต่างสรุปผลและทำการหยุด ถ้ามีการผิดปกติให้คำแนะนำในการปรับปรุงบุคลิก และแสดงหน้าต่างสรุปผลและทำการหยุด
ถัดมาเราจะมาดูในส่วนของการ demo การทำงานของระบบกันครับ โดยในส่วนแรกครับ เป็นการ demo การทำงานของตัวระบบหลักครับผม โดยตั้งชื่อไฟล์ว่า predict_demo.py ครับ โดยในการทดสอบจะเป็นการทดสอบโดยการนั่งในลักษณะท่าทางต่างๆครับ และให้ตัวระบบเนี่ยทำการ predict หรือว่าทำนายประเมินลักษณะท่าทางนั้นๆออกมา และแสดงผลออกทางหน้าจอดังที่เห็นครับผม
ดูทั้งหมด นี่ bad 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 excellent นี่ excellent นี่โอเค อันนี้ bad เลย อันนี้ bad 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 excellent โอเค excellent
ในส่วนถัดมาครับจะเป็นการ demo การทำงานตัวระบบเก็บข้อมูลหรือว่า Data Collect ครับผม โดยในการทดสอบนะครับจะเป็นการ ให้นั่งในลักษณะท่าทางต่างๆ แบ่งออกเป็น 4 ลักษณะครับผม ได้แก่ Excellent Posture OK Posture Bad Posture และ Terrible Posture ครับผม โดยหากต้องการเก็บข้อมูลในส่วนท่านั่งที่เป็นในส่วนของ Excellent Posture หรือว่าท่านั่งที่ถูกต้องที่สุดเนี่ย ให้กดตัว A บนแป้นพิมพ์ครับ จะเป็นการเก็บข้อมูลไว้ในส่วนของ Excellent Posture และกดตัว B บนแป้นพิมพ์ครับ เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลไว้ในส่วนของ OK Posture และกดตัว C บนแป้นพิมพ์ครับ เพื่อเก็บข้อมูลไว้ในส่วนของ Bad Posture และกดแป้นพิมพ์ตัว D ครับ เพื่อเก็บข้อมูลไว้ในส่วนของ Terrible Posture ครับผม โดยข้อมูลทั้งหมดนี้จะถูกเก็บไว้ในรูปแบบของรูปภาพแบบ frame by frame ครับ
โอเค แล้วก็ ต่อไป B โอเค posture ตรงนิดนึงตรงนิดนึงหลังตรงนิดนึง ขึ้นอีกขึ้นอีก หลังตรงก้มหน้าดิ นั่งตรงเลย นั่งแบบ excellent แต่ก้มหน้าลงนิดนึงเออก้มหน้า เปลี่ยน โอเคโอเค ซ้ายซ้าย ในหน้ามาหน่อย จอสูงเลยจอสูง โอเค เปลี่ยน หน้ามองตรง สองสาม ขยับออกมาหน่อยนั่งไปเก้าอี้ แต่ excellent นะนั่งหน้า ก้มหน้าเล็กน้อย โอเคจะปวดคอ โอเคต่อไป โอเคโอเค ก้มหน้านิดนึง ในหน้าหน่อยนึงได้ นิดนึงโอเคพอรับได้อยู่ ต่อไป bad
และในส่วนสุดท้ายครับผมจะเป็นการ demo การทำงานในส่วนของระบบ Train Classifier ครับผม หรือว่าการ train ข้อมูลที่ได้เก็บมาข้างต้นครับ โดยในการทดสอบครับจะเป็นการ รันไฟล์ Python ที่ชื่อว่า Train Classifier ครับผม ระบบก็จะทำการแปลงข้อมูลที่เก็บมาไว้ในรูปแบบของไฟล์ SAV ครับ และในส่วนถัดมาครับจะเป็นส่วนของการ code review ครับผม ซึ่งเครื่องมือที่ใช้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Python ครับ และตัว OpenCV นั่นเองครับ ในส่วนของตัวระบบที่ชื่อว่า Predict Demo ครับผม จะประกอบไปด้วยโค้ดทางด้านซ้ายมือครับ จะเป็นการ import แพ็กเกจต่างๆครับ ได้แก่ cv2 MediaPipe Pickle และ NumPy ครับผม จากนั้นก็จะทำการอ่านไฟล์ข้อมูลที่ชื่อว่า model.sav ครับ จากการเก็บข้อมูลมาในส่วนแรกครับผม จากนั้นก็จะเป็นการกำหนดตั้งค่าเส้นครับ ที่จะทำการพลอตลงบนรูปภาพนั่นเองครับ และทางด้านขวาครับ จะเป็นฟังก์ชันในส่วนของการรับข้อมูลรูปภาพครับผม โดยใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า cv2.videocapture ครับ โดยใช้พารามิเตอร์ 0 เพื่อเป็นการบอกว่าให้รับค่ารูปภาพจากอุปกรณ์ Input หรือว่าเว็บแคมนั่นเองครับ และถ้าหากไม่สามารถตรวจหา Input ได้นะครับ ก็จะทำการแสดงข้อความว่า ignoring empty camera frame ครับ แล้วก็จะทำการหยุดการทำงานครับผม แต่หากรับค่าได้ก็จะให้ทำการ continue ต่อไปครับ และในส่วนของข้างล่างถัดมาครับ จะเป็นในส่วนของการแปลงภาพสีครับ ให้อยู่ในรูปให้เป็นภาพระดับเทานั่นเองครับ โดยใช้ฟังก์ชัน cv2.cvtColor ครับผม ถัดมาครับยังอยู่ในส่วนของ Predict Demo ครับผม จะเป็นในส่วนของการวาดเส้นพล็อตลงบนรูปภาพครับผม ใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า mp_drawing ครับผม .draw_landmark ครับ และให้ทำการ draw เส้นต่างๆครับ ลงบนตัวแปรที่เก็บค่าของรูปภาพอยู่ก็คือ image ครับ และในส่วนของด้านล่างครับ จะเป็นการ mirror รูปภาพครับ ให้อยู่ในลักษณะของ self view นั่นเองครับ ในการแสดงผลออกทางหน้าจอครับผม และในส่วนสุดท้ายครับก็จะเป็นการ ตรวจสอบเงื่อนไขต่างๆครับ โดยทำการอ่านค่าตัวแปรที่ทำการ flip รูปภาพแล้วครับ นั่นก็คือ ตัวแปร image ครับผม จากนั้นก็เทียบ ฟังก์ชัน จากนั้นก็ทำการเทียบเงื่อนไขครับ ผ่านตัวแปร pred ครับผม ซึ่งหากตัวแปรนี้ครับมีค่าตรงกับ0ครับผม ก็จะแสดง text ว่า excellent posture ครับ และหากตัวแปรนี้มีค่าตรงกับ 1 ครับ จะแสดง text ว่า OK posture และหากตรงกับ 2 ครับ จะแสดง text ว่า bad posture และหากตรงกับ 3 ครับ จะแสดง text ว่า terrible posture ครับผม จากนั้นก็จะทำการ ใช้ฟังก์ชัน cv2.imageshow ครับผม แสดงผลออกทางหน้าจอครับ และถ้าหากกดแป้นพิมพ์ตัว Q ครับผม ก็จะเป็นการหยุดการทำงานครับของระบบนี้ พร้อมทั้งการคืนทรัพยากรทั้งหมดให้กับเครื่องครับ โดยใช้ฟังก์ชัน cap.release พร้อมกับ cv2.destroy all window ครับ ในส่วนถัดมาครับ ในส่วนของตัวระบบ Data Collect ครับผม ในส่วนนี้ครับจะประกอบด้วยโค้ดทางด้านซ้ายครับ ที่เป็นการ import แพ็กเกจต่างๆครับ ได้แก่ cv2 mediapipe numpy ครับ จากนั้นก็จะเป็นการกำหนด การตั้งค่าเส้นต่างๆ พร้อมทั้งกำหนด data count ครับ โดยจะมี 4 ตัวก็คือ excellent OK bad และ terrible ครับ โดยค่าทั้งหมดจะอยู่ในค่า0ครับ และในส่วนของด้านขวาครับ ก็จะเป็นการ เป็นฟังก์ชันที่รับข้อมูลรูปภาพผ่านทาง เว็บแคมครับผม โดยใช้ ฟังก์ชันที่ชื่อว่า cv2.videocapture ครับ และจากนั้นถัดมาก็จะเป็นการแปลงรูปภาพครับ จากภาพสีให้อยู่ในรูปภาพระดับเทา โดยใช้ฟังก์ชัน cv2.cvtColor ครับผม และถัดมาครับ ทางด้านซ้ายครับ จะเป็นฟังก์ชันในการวาด เส้นต่างๆ ลงบน Image ครับ โดยใช้ฟังก์ชัน mp_drawing.drawLandmark ครับ และจะทำการ mirror รูปภาพครับ เพื่อที่จะแสดงรูปในลักษณะ self view นั่นเองครับ และในส่วนของด้านขวาครับ ก็จะเป็นการแสดงผลออกทางหน้าจอครับ และเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขครับ หากกดตัว A ในบนแป้นพิมพ์ครับ ก็จะเป็นการเก็บรูปภาพ ให้อยู่ในหมวดหมู่ของ Excellent Posture ครับผม หากกดแป้นพิมพ์ตัว B ครับ ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลรูปภาพตอนนั้นครับ ให้อยู่ในหมวดหมู่ของ OK Posture และหากกดตัว C ครับ ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลรูปภาพให้อยู่ในส่วนของหมวดหมู่ Bad Posture ครับ และถัดมาครับก็เป็นการกดแป้นพิมพ์ตัว D ครับ จะเป็นการเก็บข้อมูลรูปภาพให้อยู่ในหมวดหมู่ของ Terrible Posture ครับผม และหากกดตัว Q ครับก็จะเป็นการหยุดการทำงานของระบบนี้ครับ พร้อมทั้งคืนทรัพยากรทั้งหมดให้กับเครื่องครับผม โดยใช้ฟังก์ชัน cap.release และเก็บข้อมูลครับ ลงบนตัวแปรที่ชื่อว่า lm_data ครับผม และในส่วนสุดท้ายครับ ส่วนของการ train ข้อมูลครับ โดยตั้งชื่อไฟล์ว่า train classifier ในส่วนนี้ครับจะเป็นการ import แพ็กเกจต่างๆ ครับ ได้แก่ numpy logistic regression จากแพ็กเกจ sklearn linear model ครับผม และ pickle ครับ โดยจะเป็นการอ่านค่าไฟล์เมื่อสักครู่ครับที่ชื่อว่า im_data.npy ให้อยู่ในตัวแปร post data ครับผม และจะทำการแปลงเป็นค่า x y และเก็บไว้ในไฟล์ที่ชื่อว่า model.sav ครับ สำหรับข้อเสนอแนะในการพัฒนาระบบนี้ในอนาคตนะครับ ก็จะเป็นข้อเสนอที่เป็นการนำระบบนี้ไปต่อยอดพัฒนาเพิ่มเติมให้สามารถตรวจจับอิริยาบถต่างๆ ของผู้ใช้ได้เพิ่มเติมครับ เช่น ลักษณะท่ายืน หรือว่าลักษณะท่านอนสำหรับผู้ป่วยติดเตียงครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือการนำระบบนี้ครับไปพัฒนาต่อยอดให้มีความเป็น Healthcare Application มากขึ้น ด้วยการออกแบบ UX UI ให้มีความน่าสนใจและเป็นมิตรกับผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นครับผม
อันนี้ก็จะเป็นอ้างอิงของกลุ่มเรานะครับ ก็อันนี้จะเป็นสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ